สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันที่ ID 6 ครับ ID แห่งสายการบินนะครับ แต่ว่าได้ทำการปั้นบอสมืด 9 ดาว max เพราะว่าเป็น ID เดียวของผมนะครับที่มีทั้งบอสมืดแล้วก็เกียร์มืดปรากฏว่าผมสลับ option เลยเดิมผมใช้เป็นรถแรกนะเพราะว่าเน้นเป็นทางบินใช่ไหมคราวนี้พอปั้น 9 ดาว max ปุ๊บเนี่ยใช้อัปเกรดธาตุซะเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าบอสมืดบวกอัปเกรดธาตุมันโหดแค่ไหนนะยิ่งพ่วงกับ ID สายการบินเนี่ยนะบอกเลยว่าโหดจัดๆเลยนะครับที่สำคัญผมอินเทรนด์สักนิดหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้เข้าสู่ loop บอทโหดผมใช้เกมตั้งรับ 5 ตัวนี้ในเกมตั้งรับตั้งทีมมาไว้ 24 ชั่วโมง เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าผลงานออกมามันโหดแค่ไหนนะครับ loop บอทโหดไม่รู้ว่าจะอยู่ยาวนานแค่ไหนนะครับซึ่ง loop บอทโหดเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยก็นานๆจะวนมาทีส่วนใหญ่จะเป็นบอททั่วๆไปกับบอทอ่อนซะมากกว่านะครับ ซึ่งมุมมองเนี่ยเอาตรงๆนะก็มองได้ทั้งสองฝั่งครับถ้าบอทอ่อนมากๆนะครับเกมตั้งรับแดงเลยครับแดงเถือกเลยครับเราตกลีกพอตกลีกปุ๊บเนี่ยก็ต้องซื้อขนลุงเพื่อที่จะมาตี PVP แบบนี้เกมก็จะค่อนข้างได้เปรียบนะเพราะว่าจริงๆ loop เนี้ยจะอยู่ค่อนข้างจะยาวนานกว่าปกตินะครับส่วน loop ของบอทโหดบางคนอาจจะมองว่าพี่แบบนี้เกมนั่นเองผมไม่ชนะเลยนะแต่บางคนก็คือยังชนะได้แล้วบางคนก็มองว่าเป็นความท้าทายส่วนใหญ่หลายคนจะมองว่าบอทโหดในเกมตั้งรับเนี่ยจะดีกว่าเพราะว่าประหยัดขนลุงในการเล่นอันนี้แล้วแต่มุมมองแล้วกันนะก็เลยได้ว่าผมชอบบอทโหดมากกว่านะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นอาศัยเกมตั้งรับซึ่งเดี๋ยวมาดูกันบอสมืด9ดาว max บินดุ อัปเกรด5ตั้งรับ5ตัวผลงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตู้กาชาเพิ่ม rate นะตู้มืดนะครับก็อยากให้ได้บอสมืดนะคลิปนี้ถือว่ารีวิวบอสมืดไปในตัวนะครับอยู่จนถึงวันศุกร์นี้เท่านั้นนะใครนะครับที่ยังไม่ได้จัดนะเติมเปิดเติมตุนจัดแพ็คเพราะเดือนหน้าก็ collabo นะครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับเจ๊น้ำการค้าทาวน์เซ็นเตอร์ปลอดภัยเปลี่ยนรวดเร็วนะครับเจ้านี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็เติมเกมมากกว่า 5 ปีแล้วนะครับเติมถูกนะครับมีแค่ iOS ครับทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้สำหรับ Android ถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby นะ Android จัดได้เลยครับส่วนบริการโปรแกรมจำลอง UG4 นะมีหลาย ID เล่นด้วยอุปกรณ์เดียวหลายหน้าจอนะสอบถามเกมได้เลยครับต้องทำยังไงมีเกมอะไรบ้างครับสนใจแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์กับใต้ description คลิปนะครับจะเติมเกมหรือบริการโปรแกรมจำลองครับก็ไปนี่เลยครับที่ร้านเจน้ำการค้าทาวน์เซ็นเตอร์ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะครับ ลงทุนเลยครับกบ หมดเรียบร้อยแล้วกบ9ดาวนะเดือนหน้า collabo เปิดได้สมมตินะเปิดได้ก็ ใช้ Hyper Max ไปก่อนละกันนะครับนี่แล้วก็เกียร์นะใส่เป็นโดนแน่นอนครับช่องกลางนะครับอันนี้ก็ได้จากรอบ ธาตุสุดแกร่งซึ่งเป็นเกียร์ที่แบบเหมาะกับบอสมากๆเลยผมงงมากๆเลยครับเป็นเกียร์รอบ collabo นะแต่ว่าทำมาเพื่อบอสเลยนะครับว่าบอสเนี่ยเพิ่งออกมาใหม่เอี่ยมกิ๊กเลยอันนี้คือของแท้นะเพิ่งจะมาเมื่อกันยาปี67 Ranger นี่ก็ 4-5 เดือนเท่านั้นนะครับใหม่เอี่ยมกิ๊กแล้วก็บอกเลยนะครับว่าเป็น meta ยาวนานครับด้วยความที่ว่า Ranger เนี่ยเทียบเคียงกับเบลล็อกเลยหมายถึงว่าเป็น Ranger ตัวที่เด่นทำ damage ไม่ได้มี skill ป่วนโดยตรงไม่ได้มีใบไม่ได้มี stun ไม่ได้มีกระเด็นไม่ได้มีเปลี่ยนร่างไม่ได้มี summon อะไรประมาณนี้นะครับก็จะเด่นไปที่ทาง damage โดยตรงนะครับแล้วก็ความสามารถ hyper เป็น combo ที่ ช่วงนี้ก็ combo ได้ดีด้วยนะครับส่วนความสามารถเริ่มต้นเนี่ยหยุด ต่อต้านหยุด5วินาทีเนี่ยติด 100% นะนี่ย้ำอีกครั้งครับใครที่ใช้ตัวไหนก็ตามแล้วมีความสามารถอันนี้เนี่ยแล้วแบบยังโดนหยุด5แสดงว่าเกิด bug ซึ่งน้อยมากๆแต่ก็เจอนะยังเจอกันอยู่เห็นยังเจอกันอยู่ครับส่วนใหญ่ก็คืออาจจะใช้ Ranger น้อยตัวครับซึ่งการใช้ Ranger น้อยตัวเนี่ย5ตัวนะครับจริงๆเนี่ยมันเคยมีมานานแล้วนะครับนะครับแต่ว่าสมัยนู้นเนี่ยมันยังไม่มีหยุด5นะครับ เพิ่มแร่น่าจะเป็นแบบเพิ่มแร่แค่300มันก็เลยยังใช้ได้ไม่ค่อยมีปัญหาแต่พอช่วงแบบหยุด5เข้ามาแล้วก็โหดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับพ่วงกับเพิ่มแร่พันเนี่ยการใช้ Ranger น้อยตัวเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้ดีมากนักเพราะว่าโอกาสที่มันจะโดนติดความสามารถมันเยอะเพราะว่าตัวมันน้อยไงใช้หลายตัวมันจะกระจายมากกว่าแต่ว่า เทรนด์ตอนนี้กำลังมานะจัด5ตัวที่แบบว่าเราคิดว่ามันครบทางจริงๆแล้วยิ่งมี combo บอกเลยนะครับว่ามันโหดมากเพราะว่าช่วงหนึ่งเนี่ย5ตัวคือแบบโอ้โหมันจะออกมาได้เยอะเป็นพิเศษก็คือเน้นเลยครับว่าเราจะใช้แค่ Ranger 5ตัวนี้เท่านั้นอ่ะส่วนบอสมืดนะครับ skill 1 buff หน้าป้อม320จุด cooldown skill 12วินะครับ damage นะครับ damage ทะลุยกเลิกผลลัพธ์ buff นะครับแล้วก็ลดหลบด้วยกว้าง360จุดยังข้ามแบบตึงๆนะข้าม2ข้าม3ไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยว3หายไปก็ยังเหลือ2กว่าๆก็ยังโหดนะครับ cooldown skill 9วินะครับความสามารถเริ่มต้นนั้นต่อต้านหยุด5ติด 100% ครับ combo และหนืดนะครับในความสามารถ hyper นะครับส่วนความสามารถ9ดาวผมไม่กล้าเปลี่ยนเพราะว่าดีที่สุดเป็นร่างโคลนรองลงมาคือฟื้นพลังพอตายปุ๊บก็ขึ้นมายิงได้อีกนะครับเกียร์ก็ตามนี้ นะครับ option ผมเลือกเป็นพลังโจมตีนะครับเดี๋ยวมาดูตีแตกทีเดียวแน่นอนนะ damage 1จุดบวกอัพเกรดธาตุนะครับแล้วก็พ่วงด้วย ตีบวกศักยภาพ บอกเลยครับว่าทีเดียวยังไงก็หายแน่นอน เดี๋ยวทดสอบให้ดูกันคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวนำไปตีกับ Ranger ด้วยนะครับผมอาจจะต้อง save ชีวิตเขาสักนิดนึงนะเพราะว่า ไม่ได้ใส่เกียร์ ไม่ได้ใส่เกียร์พลังชีวิตคือไม่ได้เน้นเลยครับเน้นแค่แบบว่าตีหนักๆเลยตายก็ฟื้นพลังนะครับ ของผมนี่คือแบบตายก็ฟื้นพลังครับก็เลยแบบใส่เกียร์แบบนี้ไปเลยครับจัดหนักจัดเต็มแล้วก็หลักๆเราใช้บินดุด้วยอยู่แล้วเนอะ ก็เลยไม่ได้มีอะไรครับอ่ะ buff หน้าป้อมครับเอฟเฟกต์ขึ้นช้านิดนึงนะก็ไม่ได้เด่นอะไรมากมายในเรื่องของ buff ครับ damage ก็ตามนี้ครับพออัพเกรดธาตุปุ๊บก็ตึงๆอยู่แล้วครับถ้าเป็น9ดาว max ไม่มีอัพเกรดธาตุนะครับ พลังโจมตี 1.414 เปอร์นะครับแล้วก็ตีบวกศักยภาพเนี่ยก็ ตีหนักใช้ได้ใช้ว่าหนักใช้ได้แล้วกันพออัพเกรดธาตุคือมันหนักอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูความลึกกันนะครับว่า มันลึกแบบว่า น่าเกลียดมากเล่นด่านพวกนี้แน่นอนครับบางตัวมันไม่มี reduction rate มันจะโดนแบบว่า เนี่ยมันสุดนะครับสุดชนสุดอ่ะง่ายๆสุดชนสุดนะครับคือด่านพวกนี้มันจะไม่โดน reduction rate นะครับมันก็เลย เรียกได้ว่ายังข้ามลึก PVP นี่ไม่แน่ครับอนาคตอาจจะแบบว่าลดการข้ามลงมานิดหนึ่งก็ได้ครับเดี๋ยวทดสอบกับ Ranger ทดสอบตีกับพวกพลังตึงๆมาครับ ผมขอเอาตัวขวางนิดนึงนะเพราะอย่างที่บอกครับโดนขีปนาวุธโดนอะไรก็อาจจะตายได้เลยนะครับ เอามาเพื่อที่จะให้ดู damage นะว่าเมื่ออัปเกรดธาตุแล้วเนี่ยมันรุนแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพื่อนๆไม่รู้ว่าแบบอัปเกรดธาตุมันแรงมากขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ลองไปหามาใส่ดูก็ได้นะครับโอ้โหคุณกินผมทดสอบผิดตัวไหมเนี่ย คือวิธีการทดสอบง่ายๆนะครับก็คือถ้าเราใส่เกียร์ damage 1จุดไม่ต้องใส่อัปเกรดธาตุเลยนะครับลองไปตีธาตุทั่วๆไปดูนะครับแล้วก็เทียบเคียงกับใส่อัปเกรดธาตุนะครับว่ามันต่างกันแค่ไหนอย่างเงี้ยโดนยิงนะครับ ไม่รู้โดนยิงสะสมหรือโดนยิงทีเดียวตายนะครับ ลองทดสอบดูได้นะครับว่าแบบใส่อัปเกรดธาตุกับไม่ใส่อัปเกรดธาตุมันยิงพอๆกันไหมแต่ผมทดสอบไปหมดแล้วนะครับว่ามันมีความต่างซึ่งบอกไปแล้วนะครับว่าข้อมูลเกมนะครับอ่ะคุณกินนะผมทดสอบผิดตัวแล้วทดสอบผิดตัวแล้วนะครับคุณกินนี่ถือว่ายังค่อนข้างจะ โหดแบบว่าโหดจริงๆใครมีคุณกินสบายครับยิ่งทำ9ดาว max บอกเลยครับว่าค่อนข้างจะเถื่อนมากๆอ่ะเดี๋ยวผมลองเป็นพลัง2ตัวนะครับมาลองดูนะครับอันนี้คือไม่ไหวนะเจอคุณกินครับคุณกินติดเต็ม top ตำนานนะก็ได้รับการพิสูจน์ไปแล้วนะครับว่าข้ามเดือน พิสูจน์อีกหนึ่ง ทีนะครับก็คือโคลาโบมานะครับเพราะว่าถ้าโคลาโบมามีทับทางเนี่ยบางทีมันก็จะมีการ nerf เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้คือจัด2ตัวเลยจัดเอเรนนะครับแล้วก็โอ้อันนี้โดนทีเดียวตายนะครับแต่อนูบิสไม่แปลกนะครับอนูบิสไม่แปลกนะเพราะว่าอนูบิสเป็นธาตุที่เราชนะทางเขาครับก็โดนดอกเดียวบินนะครับ ส่วนเอเรนข้ามมาได้ไหม เอเลนก็บินครับโอ้โหบอกเลยครับ แล้วแบบว่าพี่แกยิงอย่างลึกเลยครับมาเดี๋ยวดูกันนะครับว่า PVP นะครับ ตัวที่แบบเดินมาจากหน้าป้อมอาจจะมีโดนบ้างไหมนะครับ นี่ต่อต้านหยุด5ด้วยนะครับก็ปล่อยตัวได้เรื่อยๆสบายๆ ไม่ค่อยคงค่อยข้ามไม่เห็นเท่าไหร่ฮะพอโดนประชิดแบบตึงๆนี่ ดูเหมือนว่าการข้ามออกมาจะ ยังไม่ได้ชัดสักเท่าไหร่ อันนี้แค่นี้ก็โอเคนะเนี่ยนะครับตำแหน่งประมาณนี้ครับคือเรียกได้ว่าก็ยิงค่อนข้างจะลึกมาก นี่ อนุบิสคือยืนไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าธาตุเป็น ธาตุตรงกันข้ามครับตรงกันข้ามปุ๊บก็เละเทะแน่นอนครับ อันนี้ตามนี้นะครับ โดยหลักการนะครับเอาไว้จัดการธาตุแสงซึ่งธาตุแสงอย่างที่บอกว่าหลายตัวเริ่มจะมีอายุงานนะครับมันก็เลยจะแบบนี่ บาวล็อกก็จะเก็บกวาดได้ดีนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นธาตุเสมอทั่วๆไปเนี่ยก็ตามสภาพนะบางตัวมันตึงจัดเมื่อกี้ยิงคุณกินจริงๆก็หายอยู่นะเล่นเป็นทีมเนี่ย นะครับแต่ว่าพอเอาตัวขวางเป็นสกอตปุ๊บนะครับ คุณกินกระโดดข้าคุณกินทะลวงมาแบบสบายๆเลยนะครับเดี๋ยวไปดูผลงานเกมตั้งรับ บอลมืดก็อย่างที่เห็นนะครับว่าได้รับการพิสูจน์แล้วล่ะนะครับส่วนระยะจะยาวมากน้อยแค่ไหนจะขึ้นมาเทียบชั้น บาวล็อกตอนที่มันยังโหดต้องพูดแบบนี้นะตอนที่มันยังโหดนะครับซึ่งถ้าเกิดเทียบตอนนี้ก็ยังไงนี่อยู่ดูเกมตั้งรับแล้วกันนะ ดูเกมตั้งรับนะครับหลังจากที่ผมจัดเอาไว้เมื่อคืนเนี่ยนะครับนี่ตั้งรับแบบชนะหมดเลยครับ รัวมากๆเดี๋ยวลองไปดูกันสักนิดนึงนะครับ นะครับว่าจัด5ตัวครับนี่จัด5ตัวแบบนี้เลย นะครับอาการบินตัวเดียวเอาไม่อยู่ครับ เอาอยู่ดินี่ เอาอยู่ครับตายไปแล้ว2ตัว แล้วดูภาคพื้นผมนะ นี่ครับบล็อกก็จะออกมาได้ตึงๆโอ้โหเอาไม่อยู่จริงเอาไม่อยู่เพราะบินดุด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันก็จะเน้นนะครับ ออกมาเป็นแบบรายตัวเลยนะครับใครอยากจะลองของก็ลองดูได้นะครับไม่ได้ลองของลองจัดทีมดูนะครับว่า5ตัวลองแบบ5ตัวตึงๆสักนิดนึงที่เราคิดว่าเฮ้ยมัน หลากหลายใช้คำว่าหลากหลายนะ อย่างของผมนะครับ นี่ดูนะผมจัดทีมป้องกันเอาไว้ทีมเดียวนะครับ ของผมนะครับตัวนี้คือทำ9ดาว max นะครับแล้วก็เป็น combo กับตัวนี้ด้วยมันก็เลย combo กันได้นะครับแล้วก็ แสงไม่มี ID นี้ผมไม่มีแสง damage ผมใช้เลือกเป็นลูเดียสเป็น ไม้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เอามาขวางแน่นอนครับแล้วก็บินดุ นี่เกียร์ตึงๆเต็มๆส่วนเล่นเองเดี๋ยวลองดูนะครับว่า5ตัว เอาอยู่แหละนะครับเพราะว่าขนาดเล่น3ตัวยังเอาอยู่เลยนะครับขอแค่ไม่มี กันบินเท่านั้นพอนะครับซึ่งทำให้ดูไปแล้วนะว่า ผู้เล่นตื่นรู้แล้วครับตื่นรู้ครับวันอังคารครับอันนี้บินดุเหมือนกันมาเดี๋ยวเรามาวัดกันดูครับ อ้าวพี่ ผิดทีมครับ ผิดทีม ผิดทีมจะเอาอะไรไปชนะล่ะพี่เอ้ย โอ้โหมือลั่นครับ โอ้โหเนี่ยกันบินหมดเลยครับ โอเคนะครับไม่มีการบินนะครับ ต่อให้ทีมโหดแค่ไหนครับบอกเลยว่า เอาอยู่นะน่าจะเอาอยู่นะ เพราะว่าอย่างน้อยครับพวก Ranger ข้างล่างครับ คือเราก็จะไม่ได้แบบว่า เอาไปยืนเอา Ranger ไปยืนขวางโง่ๆอย่างเดียวนะครับแล้วก็บินไปนะครับคือเราก็ให้ข้างล่างมันสู้กันด้วยนะครับ นี่ครับมาโดนต่อต้านหยุด5ครับมาดูนะครับว่าโดนหยุด5ตึงๆนะครับของผมไม่ติดบั๊กแล้วนะครับของผมหายแล้วแต่ของเพื่อนๆบางคนอาจจะยังอยู่นะเพราะว่าเรื่องของอุปกรณ์ตอนนี้ข้อมูลค้างอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าโดนซ้ำๆนะครับ มันอาจจะแบบว่า เจอกันอยู่อาจจะว่าเจออยู่ อันนี้เพชร1นะครับ ไม่มีการบินนะจงระวังเอาไว้ให้ดีครับคือเพชรอะเพชร2เพชร1นะครับคือเขาใช้กันบินกันเยอะมากแล้วนะครับเพราะว่าน่าจะรู้ว่า เจอบินนะครับไม่ต้องบินดุก็ได้นะบินทั่วๆไปเนี่ยอาจจะใช้เวลาตีนานหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่มีการบินนะครับก็ ไม่ไหวนะบางทีเราเน้นแบบเอาแค่ภาคพื้นครับเอามาขวางๆนะครับนี่ครับง่ายๆเลยครับ นะครับ จริงๆเนี่ยผมอยากจะได้อีกตัวหนึ่งด้วยซ้ำนะครับก็คือเพิ่ม5,000แต่ว่าผมเปิดไม่ได้คุณกินนะครับก็เลย ไม่ได้เลยไม่งั้นผมจะตั้งรับสัก6ตัวนะครับ เดี๋ยวลองตีกับ ทีมนี้ดูนะครับทีมนี้มีการบินนะแต่ว่าการบินเป็นแค่เวล140ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเอาอยู่ไหม นะครับเพราะว่าการบินเวล140เนี่ยถ้าภาคพื้นเขาโหดนะครับการบิน140ก็เอาอยู่แหละ นี่แล้วดูครับเมื่อวานรีวิวแล้วครับยม9ดาวแม็ก ID นี้นั่นแหละนะครับผมก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิด ปั้นบอสมืดขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเนี่ยน่าจะตึงมากๆครับเดี๋ยวดูครับ อย่างที่บอกครับถ้าตัวกันบินเป็นแค่เวล140เนี่ยมันอาจจะเสี่ยงว่าโดนฝั่งเรายิงล้วงตายได้นะครับหรือเขาจะปล่อยไม่ทันดูตายครับนี่แต่เรามีเครื่องสุดท้ายนะการบินเอาอยู่จริงๆนะครับนี่ในกรณีที่ภาคพื้นเขาโอเคนะครับ อันนี้ดูนะครับผมไม่มีโดนติดหยุด5เลยนะ2ตัวนะ นี่ไม่มีครับไม่มีค้างครับ เอ้ยบินเอาอยู่ไหม นี่บอกเลยครับว่าเอาอยู่จริง ผมถึงบอกว่ามีการบินเอาไว้สบายใจกว่าอันนี้ต้องเล่นแท็กติกนิดนึงนะ กด item ไปครับเพื่อที่จะ เอามาขวางไว้ครับอีกทีเดียวโอ้นี่โอเคเกือบอยู่เหมือนกันนะผมถึงบอกครับว่าใครที่แบบกลัวบินจริงๆเนี่ยเอาอยู่ครับอันนี้คือแค่รอนกันบินนะรอนกันบินยังเอาอยู่เลยนะครับสาเหตุเพราะว่า ตัวบินเนี่ยส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยใส่พลังชีวิตกันเนื่องจากว่า ตายก็ตายไปครับหรือไม่เราคัดทีมตีอยู่แล้วครับเราก็อาจจะไม่ได้เน้นพลังชีวิตเท่าไหร่ยกเว้นบางคนที่เกียร์เขาพร้อมจริงๆนะเขาก็สามารถใส่ได้ครับอาจจะเติมพลังชีวิตสักจุดหนึ่งคือเติมพลังชีวิต1จุดเนี่ยมันก็รับ damage ได้ดียิ่งขึ้นอาจจะสักที2ทีนะครับซึ่งมันส่งผลเยอะนะ รับ damage ทั้ง cri ทั้ง damage skill เนี่ยสมมุติว่ารับได้สักที2ทีปุ๊บเนี่ย ก็สามารถที่จะ เคาะป้อมได้1ทีซึ่งมันก็แรงอ่ะแล้วยิ่งถ้าทุกตัวมันรับ damage ได้เพิ่มขึ้นนะเคาะป้อมเพิ่มขึ้นไปอีกโอ้อันนี้ก็เรียกได้ว่า โหดเลยทีเดียวนะครับส่วนซ่อนเลนก็ วัดใจครับ ถ้าเจอกันบินก็ต้องไปลุ้นว่าภาคพื้นเราสู้ได้ไหม มีบินนะครับยังไม่เห็นหน้ากันบินนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดเขาใช้บินแล้วว่าผมจะไม่ค่อยเห็นเขาใช้กันบินพ่วงด้วยนะเพราะว่าตำแหน่ง Ranger เนี่ยที่ไม่ใช่ภาคพื้นมันจะหายไปทันที2ตำแหน่งเนี่ยบางทีความเปราะบางมันก็เกิดขึ้นได้นะ เพราะว่าสมมุติว่าเขาใช้ กันบินเพิ่มเข้ามาเขาไปเจอทีมภาคพื้นล้วนอย่างนี้นะครับ เราไปเจอภาคพื้นล้วนน่ะแน่นอนครับมันก็เสียโอกาสไปหนึ่งตำแหน่งนะมันก็เลยเป็นเรื่องของการวางแท็กติกครับว่าจะเอายังไงนะครับ นี่ดูนะครับคือผ่านคริสต์มาสมาผมไม่แน่ใจว่ามีการเปิดได้เพิ่มเติมไหมส่วนตัวนี้เนี่ยรีวิวให้ดูไปแล้วนะครับว่า ใช้ได้แหละแต่ว่ามันอาจจะยังดีไม่พออาจจะยังคุ้มไม่พอถ้าสมมติว่าแบบเราจะต้องแบบว่าเทเกียร์ดีๆนะครับไปใส่ให้ตัวช้างอาริบินนะผมก็ปั้นไปหลายดีนะคือตอนแรกคิดว่าแบบน่าจะมาเล่นได้ว่ะ ปรากฏว่าก็เล่นได้นะครับแต่ว่ามันก็เอาไปเทียบกับบินโหดๆไม่ได้ครับสู้เราปั้นนะครับพวก กบบินนะครับ กบบินปั้นโคนี่อลิสบินเนี่ยอันนั้นยังใช้งานดูคุ้มกว่าเพราะว่าไม่ต้องเปลืองกบม่วงนะครับเพราะว่ามันเป็นธาตุมืดนะ นี่ครับแล้วดูครับพอเขาใส่เกียร์ทั่วๆไปจะไปหวัง skill ครับไม่มีประโยชน์ครับผมบอกเลยครับบินก็คือบินมุมมองผมเนี่ยที่ใช้สายการบินมาโดยตลอดนะครับว่าบินก็คือบินนะครับบินในที่นี้คือเป้าหมายต้องแบบว่าพุ่งตรงไปตีป้อมก่อนที่เหลือคุณจะไปติดความสามารถจะใช้ skill พ่วง skill เสริมอะไรเนี่ยค่อยเอาไว้ในภายหลังแต่คุณต้องแบบว่าไปจ่ออยู่หน้าป้อมเขาก่อนนะครับ มาตีกันทีสุดท้ายครับบอสมืดหวังผลได้เลยครับ อย่างน้อยๆก็เก็บกวาดข้างล่างได้นะครับ ตัวปอๆเดี๋ยวจับตาดูตัวของ แซลลี่ไอดอลแล้วกันนะซึ่งเป็นธาตุมืดนะครับน่าจะแบบว่าโดนทีเดียวปิ๋วได้อยู่นะครับ ป้อมแตกซะก่อนนะแต่ก็เห็นไอดอลนะเมื่อกี้โดนยิงตายอยู่เหมือนกันนะ ฉะนั้นนะครับนี่โอ้โหขึ้นมาสบายๆเลยกลายเป็นว่า ID นี้เป็นลูกรักผมมากกว่า ID หลักแล้ว ID หลักเดี๋ยวจะแบบหยุดเติมดีไหมเนี่ย ID หลักเดี๋ยวอาจจะแบบว่าเติมแค่แบบว่าไอ้นี่ละมั้งเนี่ย เติมแค่ part ก็พอละ ID หลักดูนะครับว่าแบบโหตั้งรับแบบโหดขนาดนี้ครับอ่ะลองดูนะเพื่อนๆนะอาจจะมีบินหรือไม่มีบินก็ได้ครับ ลองจัดดูนะครับทีมป้องกัน5ตัวนะครับถ้ามี combo อย่างละคู่ก็ได้นะหรือแบบอย่างละตัวก็ได้ครับหรือให้มันธาตุมันคล้ากันสักนิดนึงหรือคิดว่าถ้าเป็นแสงมืดมันก็โอเคนะแล้วทีมเนี่ยผมเน้นย้ำแล้วนะครับว่าผสมกันจะดีที่สุดระหว่างโคลโบนะครับกับตัวแสงมืดนะครับจะดีที่สุดนะเพราะว่ามันจะครบทางได้มากกว่าอันนี้ผมก็จัดโคลโบมา1ตัวครับท่านไม้ก็เลือกใช้ที่รูเดียสรูเดียสก็ยังถือว่ายังใช้ได้นะติดตรงที่ว่าผมมองว่ามันใช้ได้ธาตุค่อนข้างจะเยอะไปหน่อยนะแต่ว่า damage ผมมองว่า damage เขาค่อนข้างจะหนักอยู่นะครับแล้วก็ มี หยุด5วินาทีนะครับซึ่งก็ยังติดดีมากๆครับเอาวันนี้นะนี่เรียกได้ว่าไม่เสียดายเลยครับลงทุนปั้น max จริงๆกะว่าเฮ้ยเดือนหน้าเปิดได้โคลโบจะทำ9ดาว max นะครับวันนี้คือเรียกได้ว่าทำก่อนซะเลยนะครับแล้วก็เล่นด้วยเทรนด์แบบนี้ครับบอกเลยว่าตึงมากๆนะครับใครอยากจัด Ranger นะครับตู้กาชานะบอสมืดยังอยู่ครับเผื่อยังไม่มีนะยิ่งใครมีเกียร์ธาตุมืดด้วยนะครับในป้องกันกับตกแต่งแล้วก็แน่นอนนะไปเลือก option นะครับอัปเกรดธาตุหรือจะแม่นยำธาตุก็ได้นะในกรณีที่ไม่มีบอสจะไปใส่ตัวบาอันนี้คลิปเมื่อวานนะคลิปเมื่อวานที่รีวิวขออภัยนิดนึงผมบอกว่า damage มันเบาหวิวมากๆเลยเพราะว่าไม่มีพลังโจมตีกายลืมครับเดิมผมใส่คาถาคริสต์มาสนะครับพอเปลี่ยนเกียร์มารีวิวปุ๊บไปลืมนะว่าไอชิ้นเนี้ยมันไม่มี damage skill ซึ่งขนาดไม่มี damage skill นะก็ยังตีเบาล็อกตายนะครับฉะนั้นเนี่ยสมมติว่ามีอัปเกรดธาตุเนี่ยเราทำตัวนี้9ดาว max อาจจะใส่กับตัวนี้ก็ได้นะหรือจะเลือกแม่นยำธาตุอะไรก็ได้นะครับแต่ว่า Ranger เอามาก่อนดีที่สุดนะครับใครยังไม่ได้จัดนะ Ranger Gear Pack แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับเจน้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับอาจารย์นี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็ เติมเกมมากกว่า 5 ปีนะครับเติมถูกนะครับมีแค่ iOS นะครับทางร้านมีการกดแพ็คให้ได้ครับสำหรับ Android นะครับส่วนบริการโปรแกรมจำลอง UG Phone นะใครมีหลาย ID ครับเล่นด้วยอุปกรณ์เดียวหลายหน้าจอนะหลายเกมสามารถทำได้นะสนใจไปสอบถามได้นะครับแต่ลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์กับใต้ description คลิปนะครับทั้งเติมเกมแล้วก็บริการโปรแกรมจำลองนะสอบถามได้นะครับที่ร้านเจน้ำการค้า Top Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับมาใครพร้อมก็ รีบไปจัดได้เลยนะครับวันนี้ประมาณนี้ครับใครใช้อยู่ประมาณนี้ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้บอทหงบอทโหดมาบอกกันซะหน่อยนะผลงานเป็นไงบ้างนะครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปกันครับสวัสดีครับ